ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอรินได้อะไรคะ
นอนนอน
ได้ดอก
อ่า
ไม้สวยมากเลย ดอกอะไรคะลูก
หน่อไม้สว
ดอกไม้สวย
น
ดอกกระดุม
นม
ดอกกระดุมทองไหนลองหยิบให้ดูสิคะ
หอม
หยิบขึ้นมาให้ดูนี่วันนี้ไอรินมาดูดอกมาเก็บดอกกระดุมทองอุ้ยสวยมากเลยอุ้ยหอมไหมคะ
หอม
หอมค่ะ
เจ็บ
ใครเก็บให้คะ
แม่
แม่ไหนไหนหันมาทางนี้ค่ะลูกหันมาทางแม่นี่นะคะ วันนี้น้องไอรินพาชมดอก
น้องอาดีน
น้องไอรินแล้วก็ไออุ่น
อายุน
ไออุ่นไม่ได้มานะคะ
อายุไม่มา
ไออุ่นกินนม
มีน
<laughs> อยู่ที่บ้านนะไอรินก็มาเดินชมกระดุมทองที่ตรงสวนนะคะ
ม ในหมู่บ้าน
นิดนึง ไหนไหนเอามาโชว์อีกนิดนึง โชว์นิดนึงไหนไหนอุ้ยยิ้มหวานไหน ยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมหน่อย มาแจกความน่ารักดอกไม้มาให้ดูหน่อยค่ะ ไหนดอกไม้เอามาโชว์หน่อยค่ะ จะร้องเพลงให้ฟังไหมหรือว่าให้ดูแต่ ดอกไม้
A B C
ไหนลองร้องสิ
A B C D E F G H I J K L M N O P
L M N O P
Q R S
T U V
W
W X Y and Z
Y Z Now and now A B C L M N O P
Sing with me อุ้ยตบมือให้หน่อย
A เอ
ตบมือให้คนสวยเนาะ
เจอแล้ว
เจออะไรคะอู้ผีเสื้อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอามาโชว์ดอกไม้ก่อนไหนเอาดอกไม้มาอู้นี่ค่ะ เก็บได้เยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชม คลิปนี้นะคะ น้องไอรินขอบคุณค่ะ ไหนไหนไหนลุกขึ้นสวัสดีค่ะสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปดูผีเสื้อกันนิดนึงนะคะ พาน้องมาชมธรรมชาติ bye bye ไหน bye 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 ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากเลย น่ารักเด็กหญิง ภูระชา
ชา
น้องไอ ริน bye bye เอาหันหน้ามา bye bye ดีๆ <laughs> bye bye เยี่ยมมาก เก่งมากค่ะ very good เดี๋ยวไปดูผีเสื้อกันเนาะ แล้วก็เข้าบ้านนะคะ ค่ะ โอ้ดอกไม้เก็บได้เยอะมากเลย
มาแล้วเจ็บแม่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเรียนดีนะ
เด็กหญิงอะไรนะ
เ
เด็กหญิงภูรชา ชื่อเล่นชื่อน้อง
อาจารย์
ชื่อน้องไอริน <laughs> น้องไอรินสิลูก หนูชื่อไอริน
เรียน